ปารีณาสุดเจ็บตัดเยื่อใยบิ๊กป้อมสะใจอดนั่งนายกอดทนเป็นเบี้ยมาตลอด นับเป็นกระแสขึ้นมาทันทีเมื่อนางสาวปารีณาไกรคุปต์อดีตสสราชบุรีพรรคพลังประชารัฐ ได้ออกมาโพสต์ข้อความผ่านเฟซบุ๊กปารีณาไกรคุปต์ซึ่งเป็นการให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชนช่องหนึ่ง ซึ่งช่วงหนึ่งเป็นเนื้อหาอ่านใจพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณรองนายกรัฐมนตรี หัวหน้าพรรคพลังประชารัฐที่ไม่มาประชุมร่วมรัฐสภา ในการโหวตนายเศรษฐาทวีสินเป็นนายกรัฐมนตรี เมื่อวันที่ 22 สิงหาคมที่ผ่านมา โดยระบุว่าชมคลิปปารีณาส่งกำลังใจให้พลเอกประวิตร เคยเห็นคุณลุงเศร้าเพียงเลือกตั้งซ่อมภาคใต้ แพ้ทุ่มทุน ทุ่มกายทุ่มใจทุ่มอำนาจพิเศษลงไปในพื้นที่ก็แพ้ เชื่อว่าวันนี้หมดโอกาสเป็นนายกรู้สึกทั้งเห็นใจทั้งสะใจ เพราะวันนี้คุณลุงได้สัมผัสกับความพ่ายแพ้ เสียดายไม่ได้สัมผัสรสชาติของการถูกอำนาจรัฐคุกคาม การถูกตำรวจด่าพูดจาไม่ดีกวนตีนและการใช้กำลังแต่ตามปวีณาไปทุกหนแห่งช่วงเลือกตั้งพี่ชาย น้ำตามันไหลทำกันได้อย่างไรไม่เหลือเยื่อใยหัวใจสลาย ที่ผ่านมาอดทนยอมรับสภาพเบี้ยมาโดยตลอดแต่โดนคุกคามขนาดนั้นจิตใจทำด้วยอะไร